กระทะร้อนใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวนะคะให้มันหอมๆเสร็จแล้วก็เอาสามชั้นใส่ลงไปผัดเลยนะคะ ผัดสามชั้นให้น้ำมันออกนะคะ วันนี้พี่เก๋จะทำต้มจับฉ่าย ก็มีคะน้าผักกวางตุ้งแล้วก็กะหล่ำปี แล้วก็มีไชเท้านะคะ เราเจียวสามชั้นให้มันพอตึงๆแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใส่ผักลงไปผัดให้ผักมันสลดให้ผักมันดูดน้ำมันนะคะ การต้มผักเนี่ยต้มจับฉ่ายเนี่ย ผัดผักมันจะทำให้หอมเวลาต้มออกมาแล้วมันจะหอมนะคะ หอมที่เราเอาผักไปผัดกับน้ำมัน ผัดให้มันสลด แต่มันไม่สุกนะคะมันก็จะสลดลงไปเราก็ปรุงรสชาติลงไปเลยค่ะใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ใส่ น้ำตาลมะพร้าวหน่อยนึง ปรุงรสชาติแล้วก็ผัดไป ให้มันยุบให้มันสลดไปเยอะๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อ ในหม้อเนี่ยเราก็ต้มกระดูกสันหลังไว้นะคะแล้วเราก็ใส่หัวไชเท้าลงไปต้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเราเอาผัดอันนี้สลดแล้วเราก็ตักใส่หม้อเลยนะคะเนี่ย ค่ะหัวไชเท้าก็กระดูกสันหลังเนี่ยเราต้มไว้แล้ว เดี๋ยวเอาผักใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปต้มเนี่ยค่ะใส่แล้วใส่ลงไปต้มเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติชิมรสชาติให้มัน กลมกล่อมนะคะแต่อย่าให้มันเค็มจัดนะคะเพราะว่าต้มไปเดี๋ยวมันจะแห้งไปอีก แล้วเราก็อันนี้มันสีมันจะอ่อนๆเราก็ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยนะคะอันนี้เพิ่มหมูอีกหน่อยนึงหมูมันน้อยไป ก็ใส่สามชั้นลงไปอีก แล้วก็ต้มไปนะคะต้มประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะคะผักไม่ต้องต้มนานจนผักเละนะคะถ้าเราต้มผักเละแล้วเนี่ย ผักมันก็จะเละไปเรื่อยๆ แต่เราต้มแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยผักมันยังไม่เละนะคะมันจะเป็นผัก ดีๆอยู่ นี่มีน้ำเห็ดหอมก็ใส่ลงไปด้วยให้มันหอมๆนะคะ แล้วก็ต้มไป ปรุงรสชาติเลยนะคะชิมดูออกเค็มนิดๆจับฉ่ายไม่มีรสอะไรหรอกค่ะเค็มนิดๆหวานหวานผักนะคะ ใส่เห็ดหอมลงไปด้วย เนี่ยค่ะแล้วก็ต้มจับเวลาเลยนะคะครึ่งชั่วโมงพอ อย่าให้นานกว่านี้นะคะผักมันจะเละ แล้วเราปิดฝาไว้เดี๋ยวผักมันก็สุกไปอีก ถ้าต้มค้างคืนยิ่งอร่อยนะคะ ต้มจับฉ่ายเนี่ย เนี่ยต้มประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ใส่พริกไทยใส่ ผงปรุงรสหรืออยากจะใส่อะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะตามรสที่เราชอบ ต้มจับฉ่ายเนี่ยอร่อยนะคะหอมมาก เนี่ยใส่พริกไทยดำลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวมันก็จะรสชาติกลมกล่อม นี่พี่เก๋ไม่ต้องใส่ผงชูรสอะไรเลยนะคะมันก็อร่อยธรรมชาติเลยค่ะ หวานผักอย่างเงี้ย ใส่กระดูกสันหลังเงี้ยให้มันน้ำมันหวาน น้ำก็ไม่ต้องให้มันเยอะนะให้มันขลุกขลิกพอ เพราะว่าผักมันน้ำมันออกมาอีกนะคะ เนี่ยเพื่อนๆลองทำดูนะคะมันอร่อยดีนะคะ แต่ที่บ้านต้มเยอะนะคะหม้อใหญ่ อยู่กันหลายคน นี่ค่ะพอต้มไปสักพักมันจะเป็นสีแบบนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆอร่อยนะคะจับฉ่ายแต่มีผักแค่4อย่างเอง แต่ภาษาจีนเขาเรียกจับฉ่ายนะคะ ลองทำดูค่ะ